สุดสะพรึง มิว นิษฐา อวดรูปหลังงานอีเวนต์ แต่แหวนเพชรเม็ดเท่าช้างแย่งซีนเต็มๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีสามีรวยมากชนิดที่ว่าระดับหมื่นล้านเลยก็ว่าได้ แถมยังสายเปย์ทั้งรักทั้งหลงภรรยาสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมิว นิษฐาและสามีหนุ่มไฮโซเซนต์ โดยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น ทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปงานอีเวนต์ โอเมก้า เฮียไทม์ นิทรรศการนาฬิกาสำหรับสุภาพสตรีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพ ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ ซึ่งจัดขึ้น ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน และล่าสุด สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิว นิษฐาได้โพสต์ภาพหลังจากจบงาน โพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เฮียไทม์ โอเมก้า แต่สิ่งที่แย่งซีนเห็นทีคงหนีไม่พ้นแหวนเพชรวิบวับบนนิ้วนางข้างซ้ายนั่นเอง